เด่นไป
สวัสดีครับ
เย้
<laughs> วันนี้ได้
น่ารักไหมช่วย
ทุเรียนนะครับผม ทุเรียนมาจากภาคใต้นะครับตัวนี้นะครับ มาจากภาคใต้เลยนะครับผมทุเรียนหมอนทองนะครับ
พี่จะ ใส่สลับด้าน
น่าจะสุกแล้วนะครับผม
นิ้วกลางใช่ไหม
เรามาแกะดูกันนะครับ
ใช่
ผมจริงๆผมก็แกะไม่เป็น <laughs> ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า
อืม อันนี้ตรงนิ้วนาง
น้องเขียนไม่เป็น
แล้วแกะยังไงเนี่ย
น้องทำเป็นไหมน้องเอาดินน้ำมันนะ มาแล้วก็ บิดใส่ไว้แบบนี้
อ๋อ
เดี๋ยวลองดูก่อนครับว่าแกะได้ไหม
เอาอันนี้ออกด้วย เท่าที่เราจะทำไหว พี่บอกว่าไม่ใช่เล็บตัวนี้ เล็บตัวนี้ใส่พี่หน่อยนิ้วนาง ใส่นิ้วนาง
ไหนนาง
ใส่นิ้วนางไงก็ใส่
นี่เหรอนางนี่นาง
อันนี้นิ้วก้อย อือฮึ นิ้วนาง
ก้อยก้อย
ก้อยก้อยก้อยสลับสีบ้าง
โอ้โอ้ก้อยก้อย
เอาสีนี้บ้างเอาสีนี้บ้าง สีนี้ยังไม่ได้ใช้เลยนิ้วนางนิ้วก้อย
เหลืออีกสองอัน
ก็สอง
นี่โอ้ได้อยู่นะ แล้วก็ปาดยังไงต่อเนี่ย
เหลือแค่
สองอันนี่ติดเล็บพวกนี้ นี่มันคือ
อุ้ย
โอ้ยได้กินไหมเนี่ย
บุญ ถ้างั้นบุญเอาเลือกเล็บไหนมาเดี๋ยวพี่ช่วย
ปอกยากอยู่นะทุก
บุญใส่ได้สองอันนะเพราะว่าพี่ว่า
ทำไมในคลิปเขาปาดง่ายๆแต่ผมเนี่ยปาดยากยาก
จะซื้อมาฝาก ดู
โอ้
เอาเล็บมา
อยากใส่เล็บพอดี
มาเร็วคุณหญิง
เอาเล็บ
คุณหญิงใบบุญ
นางเรื่อง
ใบบุญพี่ว่าพี่จะให้บุญโอเคไหมบุญอยากได้ไหม อ่ะพี่ให้ของ
โอ้ได้สีภูนะ
อันนี้เดี๋ยวพี่จะใส่ให้ไอ้บุญเอาเล็บมา เอาเล็บมา โอเคต่อไปเอาเล็บมานะ อันนี้คือนิ้วก้อย อันนี้คือนิ้ว นาง สวยไหม
กว่าจะได้กินนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
บุญตื่นเต้นเหรอ
ปาด
เย็นเยอะไป
นี่
นะ พิเศษไม่ใส่ไข่
แต่ว่าน่าจะสุกแล้วแหละมั้ง
สามไปกลางคืนบอก
ลองปาดดูก่อน
เด่นสองอันอะ
สองอันพี่แม่ พี่จะใส่เลย เอาคืนพี่ด้วยนะพรุ่งนี้
หนึ่งสองสาม
พี่จะใส่แค่สองอันก็พอ อุ่นไออุ่นถ้าหวานด่าพี่บุญด่ากลับได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวหวานไม่ได้กิน
ทำไม ไม่ให้กิน อะไร
ช็อกโกแลตมีแต่ใบ
ตั้งใจปอกมากครับ
ฮะช็อกโกแลตดูจะไว
จานไว
สุกหรือเปล่า
โอ้ย
ใช่ไหม จัง
ปอบหยิบคุณ ปอบหยิบ
นี่ทุกคน น่าจะเป็นเนื้อไก่ฉีกนะครับผม
เพื่อนเด่นอ่ะคนที่อยู่ซอยบ้าน เด่นเพื่อนเด่นอ่ะที่อยู่ซอยบ้านอันนั้นอ่ะชื่อว่าอะไรนะจำไม่ได้ เด่นเพื่อนเด่นชื่ออะไรนะป.3 เหมือนเด่นอ่ะ
บุญไปเอาจานให้พ่อหน่อยใบหนึ่งเร็ว บุญไปเอาจานให้พ่อหน่อยใบหนึ่ง
ไข่หนึ่ง
เด่นเอาจานให้หน่อยมาใส่นี่เลย
พ่อหนูได้เล็บ
นี่
ทำไมไม่เอาจานใหญ่เลย
ใหม่
จานไหนก็ได้ใบหนึ่งไม่ต้องใหญ่หรอกเพราะว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อ่ะบ้ารู้แล้วเปลือกหอย แต่ไม่ได้หลง
ฉันสามารถทำได้จ้า
อุ้ยมันหลง ถ้าที่เรา
เร็วๆมาเดี๋ยวพ่อแกะ
ลูกหมู
ไม่เดี๋ยวพ่อแกะเสร็จก่อนค่อยกินเด้อ มันทำไมแกะไม่ออก คือมันยังไม่ได้มัน
อ้าว
ไม่ได้สุกมากขนาดนั้น
น่ารัก
แต่ก็น่าจะพอดีอยู่
คุณถอดออก คุณ พี่จะใส่บ้าง
นมใส่3อันพอ
นี่
มาแล้วพี่
เดี๋ยว
อันหนึ่ง อันหนึ่ง
1 2 3
4 1 2 3เอามาอันหนึ่ง โอเค เอ๊ะ
เหมือนจะปอกเป็นนะทุกคนแต่ก็ปอกไม่เป็น
เอ๊ะมันใหญ่มาก
มันได้2อันเด่นให้5อันหนึ่ง
แต่พี่ขอยืมใช่ไหม
ลูกนี้น่าจะประมาณโลกว่านะครับผม
เอ้ย
ห้ามให้หวานใส่ต้องขออนุญาตพี่ก่อนใช่ไหม
สั่งมาจากใต้เลยนะครับผม
พี่ซื้อ นี่ไง ป้าตาย
อ๋อ
พี่ซื้อมาตั้งเยอะ เอาไปใส่ไป โง่
ใส่ตรงไหน
ป๊อบยิบ กินตบดีกว่า
มันใหญ่เกินไป
เอ้ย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 มองหน้าพี่ก่อน นมเย็นมาเลียหน้าพี่ทำไมนมเย็นนะ
เนี่ย
นะ นมเย็น นมเย็นหน้าพี่ทำไม นมเย็นมาเลียหน้าพี่ทำไมคุณพี่จำได้ว่าพี่เจอหมักตรงไหนนี่แหละ หมัก
มัด
ที่เขาบอกว่าทำให้คนทั้งคนทั้งหมาเสียชีวิต น
แต่ลุงไม่ตาย
แกะยากมากแล้ว
หนู
มมีเลือดจะตายว้าว
อ้าว
เอาเล็บนี้ไปซะ
ดูในคลิปนี่ปอกง่ายๆนะครับผมแต่มาปอกจริงๆนี่โอ้ปอกยากมากเลย
แล้วจะใส่เล็บนี้
เอ้ย
หอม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  โอ้ได้คนละภูพอดีเลย
เริ่มดี
ได้คนละภู
โอ้ ยคุณมีนิ้วก้อยหลายหลายอันเลย
เอามาเด่น
คุณมีนิ้วก้อยหลายอันเลยอันนี้มีดินน้ำมันที่
มา
เอาไป
อันนี้ก็อะไรอะไร
อุ้ยวิหัวเราะใหญ่เลย เท่าที่เราจะทำไหว ไม่ทำไมรู้
เพื่อนเด่นชื่อว่าอะไรนะพี่จำไม่ได้
ฮะ
ที่เขาเตะบอลกับน้องแล้วก็เตะ
นี่
เตะบอลกับใคร
ได้แล้วครับ
กับน้องกับเบน
โอ้ มีอาใช่ไหม
ใช่
ขับ
ได้4ภูนะผม
พี่ขอขับจักรยานไปเรียกมีอามีอายังเจ็บ
4 คนพอดีคนละภูครับผมนี่
มีอายังไม่เลิกเรียน
ไม่เดี๋ยวพี่ไปถามยายมีอาก่อน
หนึ่งสอง
กินแล้วนะครับ
เดี๋ยวพี่ไปถามยายมีอาก่อน
สุดยอดครับ
เดี๋ยวมีอา
ของแท้จากภาคใต้นะผมเป็นหมอนทองนะผม
เดี๋ยวมีอาไม่รู้ว่า
สั่งมาจากภาคใต้ครับตัวนี้
ตอนมีอากลับมามีอาไม่รู้ว่าเราจะกลับ
พี่เรียนนะ เร็ว
มา
เร็วเร็วมาเอากองกินกอง
เอาขาตั้ง
เด็กกินเป็นไหมนี่
ไว้ตรงนี้ก่อน
กิน
แมวเอ๊ะ
เอาบุญ
เนี่ยอ่ะ
บุญเอา บุญ ไปบุญไปล้างมือก่อน บุญหนูไปเล่นหมามาหรือเปล่าเมื่อกี้ล้างมือก่อนครับ
เย็นดินน้ำมัน
ทำไมเกิดซ้าย
แข็งเหรอ มันแข็งอันนี้
หาอันนุ่มๆ
มา
เด่นเอาไปน้องไม่เอา
ไม่กินเหรอไปล้างมือก่อนไปบุญพ่อเห็นหนูเล่นหมา โอเคครับผมก็ ยังไม่สุกดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็กินได้อยู่ครับ บางภูก็สุกเนี่ยมันจะแบบนี้อันนี้สุกอยู่ พอดีนะครับกรอบนอกนุ่มในครับตัวนี้ เป็นเหมือนเนื้อไก่ฉีก อร่อยจริง
นมเย็น
เมื่อคืน
นมเย็นกินของนี่
ก็เรียนเก่ง
บุญกินยัง
ยัง
เอาจริงเหรอ เอาล้างมือ
ยัง
โอเคครับขอตัวกิน
เอารถออกให้พี่หน่อย
ก่อนนะครับ
ได้
บ๊ายบายครับ
ค่ะ
ฟังไหม